สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแบ่งปันเรื่องการใช้ผงซักฟอก Xtra Wash ผงซักฟอกมหัศจรรย์ค่ะ นอกจากจะซักเสื้อผ้าได้สะอาดแล้วนะคะ เรายังมีวิธีอีกวิธีหนึ่งในการที่ว่าเราจะใช้ผงซักฟอกให้เกิดประโยชน์นะคะ มีแม่บ้านท่านหนึ่งค่ะ เขาใช้ผงซักฟอกทำความสะอาด คือเครื่องครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เตาเลอะเทอะแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ Xtra Wash ช่วยได้ค่ะ สักครู่นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ใส่ผงซักฟอกลงไปในกระทะนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เช็ดลงไปเลยค่ะเช็ดลงไปเลยนะคะ เช็ดไปเลยค่ะ ให้รอบๆเลยค่ะนี่เลยค่ะ ของเรามันจะเลอะเทอะมากนะคะเห็นไหมคะ เตาแก๊สเราก็ใหม่สะอาดขึ้นมาแล้วค่ะ ดีไหมคะเพื่อนๆ ด้วย Xtra Wash ของเราอะค่ะ ภาพสกปรกติดเตาแก๊สนี่เลยค่ะ Xtra Wash ค่ะ Xtra Wash นะคะ เพื่อนๆโทษที นี่เลยค่ะ ใช้ Xtra Wash ช่วยได้ค่ะ คราบสกปรกบนเตาแก๊สนะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่บัตรมากๆเลยที่มาแชร์และแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้ Xtra Wash ของบริษัท Zulian ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า